สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเมนูล้างตู้เย็นกันมาดูกันนะครับว่าในตู้เย็นเรามีอะไรบ้างติดตามครับ ในตู้เย็นเรา ก็จะมี กินได้อันนี้กินได้ เป็นห่ออะไรอ๋อมีกระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำนะครับ มีกระหล่ำนะครับ แล้วก็ไข่สองฟองนะครับ อืมลืมไปว่าในตู้เย็นก็มี น่าจะเป็นหมกปลานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแปรรูปในตู้เย็นมีไข่กับกระหล่ำพันปีนะครับ มาเตรียม ผักเลยนะครับเราจะหั่นก่อนแล้วก็เอาไปล้างนะครับ ผัดไข่ อันดับแรกนะครับก็ตั้งไฟก่อนนะครับ ตั้งไฟให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะเสนอเมนู กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งนะครับ ก็นำ เอา หมกปลา ที่ แช่ไว้ แช่ตู้เย็นไว้หลายวันนะครับ มาคลุกแป้งนะครับเพื่อที่จะทอดกรอบแล้วก็ผัดใส่กับกะหล่ำนะครับ กับไข่ของเรานะครับทำรวมกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ ใช้ไฟ อ่อนๆกลางๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เนี่ยเทลงไปทอดเลยนะครับ มาดูเมนู ทำกันต่อเลยนะครับพอตักปลาขึ้นเสร็จแล้วนะครับทอดปลากรอบแล้ว เราก็จะมา ลดไฟลงนิดนึงมันจะไหม้ พอไข่ได้ที่แล้วก็ นำกระหล่ำที่เตรียม จากนั้นเราก็ตามด้วยที่เราทอดไว้แล้วนะครับ ลงไปเลย ตามด้วยพริกผง เพิ่มรสชาตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะลิ้มลองรสชาติ จะกล้าเสี่ยงด้วยกันไหมครับ เพราะมี อ่า น้ำพริกนะครับ แจ่ว พริกผงนะครับ มาลองชิมก่อนนะครับ สภาพมันไม่น่ากินมากเลย ใส่ไข่เยอะๆ มีเนื้อปลาลองชิมนะครับ โอ้ อืม รสชาติดีนะครับ ไม่ได้แย่ กินได้ นะครับ รสชาติดีได้แคลเซียมได้โปรตีน ถ้าใครที่ไม่ชอบกินของค้างตู้เย็นก็ให้ผ่านนะครับ ปรากฏว่าหมดไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอร่อยครับ มาแล้วนะครับ อืม ก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย